สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคลิป Unbox อีกแล้วนะครับผมกับ พัสดุจากคิดแอนคิดนะผมกับกิจกรรมทาง KK Remote Fight นะครับผมก็ได้ถึง2ซองด้วยกันเลย ทางแอดมินเพิ่งจะส่งของไปเมื่อมะรืนที่แล้วนะ วันนี้ของมาถึงแล้ว ก็มาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรมั่งนั่นเอง อันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เซต4นะครับผม อันนี้ทางแอดมินมาโคโตะใจดีให้มานะครับ เราเริ่มกันที่อันนี้ก่อนดีกว่ากับ ของเดือนตุลายนบ้าบออะไรตุลาคมกับพฤศจิกายนนะครับผม นี่ก็ก่อนจะแกะ ชึบกรีด ก็สภาพโต๊ะก็จะรกหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งทำงานสีเสร็จนั่นเองอ่ะชึบ นี่ไม่ให้ดูหรอกอะไรมั่ง ออกมาสิ ชึบ ก็จะเป็น Starry Pop Dragon นะผมของ Hell Moon ดูสิ แกะดีๆครับผมอันนี้เก็บไปใช้ต่อ Starry Pop 2ใบ Cosmo T 2ใบไม่ใช่2 4ใบนะครับผมเพราะว่าทำกิจกรรมครบแต้ม20แต้มนั่นเอง โอ้ก็สวยใช้ได้ครับผมดูสิ เฮ้ยฟอยล์กระจกนี่ผมชอบมากๆเลยก็ Heal Trigger ของ Battle Sister นะครับผม สวยงามฮะ โอเคก็เก็บเข้าซองไป เดี๋ยวตัวของ Draw PG เนี่ยผมจะให้รุ่นน้องผมนะฮะที่ว่าเขาเก็บฮิวหรูไม่ใช่ฮิวสิเก็บคริเอ้ยไม่ใช่เก็บคริ เก็บของหรูลิงโจ๊กเกอร์พูดถูกสักทีอ่ะไปอันที่สอง เป็นของ Neo Nectar นะผม ดูซิได้อะไรมั่ง ก็ เป็น Neo Nectar กับ Maiden of Sweet Berry อ๋อแล้วเป็น Excel ผม Excel วันอะไรอ่ะนักวันเด็กเหรอไม่ใช่วันเด็กสิอะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันเถอะแต่ว่า <sighs> สวยอะเอาไปใส่กับ Pale Moon น่าจะสวยกว่านี้ เปิด5หา3ของ Shadow Paladin นะผมกับอัศวินโหยหาบรันเวน แล้วก็ Fight from Home กับ Heal Trigger ครับผมกับ Healing Pegasus นะฮะ ก็สวยครับผม ก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ My Turn Z แล้ว เอา <laughs> art นี้ดีกว่าสวยกว่าเยอะเลย โอเคซองแรกผ่านไปผมเดี๋ยวผมขอเก็บก่อน ซองแรกผ่านไปไม่ต้องกลัวเห็นชื่อผมหรอกเพราะว่าผมเซ็นเซอร์ไปแล้วซองที่สองโอ้โหอันนี้ หนาเต๋อเลยฮะ มาแกะกันดีกว่า กรีด ชึบอย่างนี้ โอเคซองไว้ข้างๆเป็น Heal Trigger ของ clan Royal Paladin ชึบชึบชึบ Heal Trigger 4ใบให้ผมกับ Fight from Home สวยเลย อัศวินโดยหาบานเว่น4ใบ Imaginary Gift Accel ครับผม 4 ใบ จำไม่ได้ว่าอีเวนต์ไหนอะว่ามันเป็นอีเวนต์อะไรไม่รู้อะ เขาเรียกอะไร collab กับอะไร ครั้งที่แล้วมันเป็นอะไรนะฟอยฟอร์สของวันฮอลโลวีนใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้เลยว่าเป็นของวันอะไร ใครรู้ก็พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะ Maiden of Sweet Berry 4 ใบ เฮ้ย ของใช้ของทาจิกาเซโอ้ Anger Blade ผมจะได้มีตัวปั๊ม soul แล้ว หรือไม่ก็ผมไปเล่นกับซาเวตคิง ย้าย soul เอ้ย ย้าย gauge มังกรประทุกาย พาราซาแลม ก็มี skill ผมauto rear guard เมื่อลงสนาม rest ตัวเอง นำการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ เข้าสู่ สภาพในสภาพคว่ำเข้าสู่ gauge ของตัวนี้แป๊บนึงนะ อ่านใหม่ก่อน auto rear guard เมื่อลงสนาม rest unit นี้นำการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณในสภาพคว่ำมาเป็นเกรดสภาวุธให้กับ unit นี้ ก็ตัวมันก็จะนอนอยู่แล้วมีเกรด3ใบติดนะครับผม แต่ Anchor Blader Counter Blast 1และ stand ขึ้นมาได้นั่นเอง วิของใช้ Mega Colony เดี๋ยวคลิป Mega Colony ได้ตามมาแน่นอนครับผม เดี๋ยววันที่ 20 นี้ชุดของ BT 10 10 เท่าไหร่วะ 10 อะไรสักอย่างที่ว่าลูอาร์จะมา เดี๋ยวเกโรล่าก็จะมาด้วย เตรียมดูได้เลยครับคลิปโปรไฟล์ อันนี้เป็น Machining Black Saturn นะครับผม Active Vanguard Once per turn Counter Blast 1 Soul Blast 1เลือก rear guard ของคุณ 5 ใบ stand unit เหล่านั้น จนจบ turn unit เหล่านั้นพลังเพิ่มขึ้น 5,000 และ unit นี้ Drive บวก1เลือก vanguard ของคู่แข่ง 1 ใบ unit นั้นลบ1 Drive จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่ง ตัวลบ drive ของ vanguard คู่แข่งนะฮะ ก็ถ้าไม่ ride ใหม่ก็เหลือแค่ drive เดียว แล้วก็ Maiden of Irradiate ใช่ไหมเอออ่านถูกแหละ มีความสามารถ Continue rear guard token unit ของคุณที่อยู่ในแถวแนวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้ จะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง วิดีครับผมตัว save เจ้าตัวของโทเค็นอาชานั่นเอง ก็ทำให้โทเค็นอาชาเนี่ยยืนหนาครับผม แต่ก็ไม่พ้น skill ประเภทโดนเหมารวมอยู่ดี ก็การโดนเลือกบายของนารุคามิได้ แล้วก็การโดนเลือกเผาของ คางเงโร่อย่างตัวอะไรอย่างทริคแคนนอนสมมุติให้เป็นทริคแคนนอน แต่ว่าก็ไม่การเบลดมาสเตอร์นะครับผมเบลดมาสเตอร์เอาหมดเลย แล้วก็ Active Rear Guard Counter Blast 1 Rest Unit นี้ Call Plant Token 2 ใบ ลงช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า vanguard ของคุณ 1 ใบพลังเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn โอ้ใครเล่นอาชาเนี่ยต้องมีติดไว้นะ4ใบเน้นๆเลย แล้วก็มันเป็นของ Shadow Paladin นะผมกับ อัศวินฟันพริบตากรีเต้นะผม ดู skill สิ มี auto rear guard เมื่อ rear guard ของคุณถูก retire ในระหว่าง Battle Phase ของคุณ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn โอ้ ก็ถือว่าดีนะครับผม เพราะว่า Shadow Paladin เนี่ยมันเน้นเล่น retire rear guard ตัวเองเพื่อให้ตัวเองมันเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้ vanguard ของคุณที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด ถ้าคู่แข่ง call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ลงช่อง guardian ค่า cost คือ counter blast 1สร้างความเสียหายให้กับ vanguard คู่แข่ง1 damage เรียกได้ว่าบังคับยิง dam นะครับผม เจอ PG ไม่โดน heat แล้วไง counter blast retire แม่งเลย ก็ต้อง boost ให้กับ vanguard นะครับผม ก็ถือว่า skill ค่อนข้างใช้ยากนิดนึง โอเค เดี๋ยวเก็บชุดนี้ก่อน โอ้ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ แอดมาโคโตะเดี๋ยวขอเก็บดีๆก่อน ก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกนี้ก็อาจจะได้อยู่ใน deck profile แน่นอน มาดูกันชุดที่2ชุดสุดท้ายแล้วครับผม อ้าวขาดเฉยเลย ไม่ อึบอึบ แกะแกะ โอเค แกะได้แล้ว ชุบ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  เป็น Starry Pop Dragon โอ้โห4ใบ ไปใส่ Pale Moon นะผม แต่ Pale Moon ใส่กัน2ใบ ก็ติดไว้ครับผม Heal Trigger 4ใบ Cosmo T 4ใบ เทพกายพามินบัตรแบล็กนะครับผม ของดีเลย ไปใส่กับ Dimension Police ว้าว นี่อะไรเนี่ย Ignis Lord Dragon งั้นเหรอ ก็ไปใส่กับ Overlord นั่นเองนะครับผม ไปหาเปิด7หา The Cross ขึ้นมือ แล้วก็ คุโรอิคาซุจิครับผมไปใส่กับOracle ทิ้งแท้ง แล้วก็เป็นกัสโทราครับผมไปใส่กับลิงโจ๊กเกอร์4ใบ ว้าว ขอบคุณมากครับแอด ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วอีก ก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะ ว่าไงดีล่ะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นหนึ่งที่ดีครับผม ก็สำหรับ influencer set นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมแบบเฮ้ยขอบคุณแอดมากนะ เพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องไปตะเวนหางานแข่งเพื่อเอาพวก promo เนี่ยมารีวิวพอได้จากแอดแล้ว ก็ถือว่าแอดเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนช่องผมนะก็ขอบคุณมากครับผมขอให้เจริญวันเจริญคืนเลยครับแอดโมโคโตะแล้วก็พี่ๆทีมงานของ KK Remote Fight ทุกคน ทำงานกันหนักมาก ผมจะขอชื่นชมนะฮะ คือ การที่เรานั่งเล่นการ์ดเปิดกิจกรรมให้เราเล่นทุกวันเนี่ย คือเราคิดว่าเราต่อคิวนานแล้วใช่ไหม แต่แอดอะเขานั่งนานกว่าเราอีก จะว่าไงดีล่ะออฟฟิศซินโดรมรับประทานกันทั่วหน้านะครับผม ก็ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ของรางวัลดีๆอย่างนี้ ก็สามารถสแกนเข้าที่ KK Remote Fight นะครับผม มีช่องทางการสมัคร แล้วก็เอาเลข Member Party เนี่ยไปไล่ตีบอส แล้วก็เพื่อเก็บแต้มเพื่อรับของ Exclusive อย่างนี้ได้นะครับผม ก็รายละเอียดผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนั่นแหละ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้อะไรมากมายไปกว่านี้ก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆผมได้ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพหน้าจอให้ แล้ว ก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ใต้วิดีโอนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ Pmc Fighter ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่ทีมงานและแอดมาโคโตะนะครับ สู้ๆครับผม สำหรับวันนี้ Pmc Fighter ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย